สวัสดีจ้ามาแล้วเด้อญาติสนิทมิตรสหายทุกท่านทุกคนที่น่ารักและคิดถึงเด้อตามยายแมวไปเด้อจ้าเด้อสิไปตกมุมไหนเนาะวันนี้ มันนั่นละ เสร็จละ สวยเลยอ่ะ โมพาคุณแม็กมาเดินไกลเลยวันนี้ มาหลายรอบแล้ว ชอบเลยจังเลย โอ้ดีใจโอ้โอ้ดีใจดีใจโอ้ดีใจแล้ว ถึงที่พามาเดินคุณแม็กแล้วจ้า แล้วถ่ายให้เบิ่งเลยจ้าเด้อ นะ พาคุณแม็กมาเดิน ดีใจ ดีใจใช่ไหมจ้าดีใจดูดูเป็นดีใจโอ้ยคุณแม็กเนี่ย คุณแม็กคอยดีใจ <laughs> ฉี่ทุกต้น โอ้ยสวยงามพี่น้องเอ้ยถ่ายมาให้เบิ่งเด้อจ้าสวยงามมากมายจ้าพี่น้อง แต่คุณแม็กก็ไปได้ดา อ๋อเหรอ แม่รออยู่ตรงนี้เนาะ โอเคแม่ก็เลิศเบิกบาทพี่น้องเอ้ย <laughs> เขาก็พากันมากินกาแฟพี่น้อง สงสัยพวกคนรวยอะเนาะอยู่แถวนี้ มานั่งกินกาแฟตากแดดโอ้ยพี่น้องเอ้ยสวยงามมาซ่านคุณนะ แม่ก็เลิศเบิกบานใหญ่เลยนะอยู่เฉยไม่เป็นเลยนะ <laughs> ไปดูพี่น้องเอ้ยสวยงามมาซ่าน คุณแม็กนี่ดีใจกว่าหมู คิดสตี้หรือเปล่า ถ่ายมาให้เบิ่งพี่น้อง จอดเรือไว้แบบเนี้ย จอดเรือพายอะเนาะ ถ่ายมาให้ชมพี่น้องถ่ายไกลๆจ้าถ่ายลมก็แรงคือเก่าจ้าพี่น้อง park ชื่อ park ชื่อ park พี่น้องแม็กวิ่งว่าซ่าน ถ่ายให้ดูพี่น้องบ้านเมืองเขาอยู่คนรวยเขาอยู่เนาะ ใช่ ความสะดวกสบายให้พวกขี่จักรยานจังเลยเนาะ น่าเอาจักรยานมาขี่เดี๋ยวนี้คิดถึงอาลิกับลิซ่าเนาะ พอแพนมาทางนี้พี่น้องบ่ เป็นป่าว่าสั่น โอ้ยมีหลายระบบจังเลย มีสะพานไปทางนู้นไปทางนู้นสะพานจ้ะพี่น้อง บอกว่าเดินรอบนี้ประมาณเกือบ2 ชั่วโมงพี่น้องฝ้าวเดินฝ้าวเดินจักรยานนะ ก็เดินชมวิวไปทั่วเด้นั่นนะ บ่ได้เดินหมดที่เขาให้เดินนะต้องเดินใกล้ทะเลเลยเขาว่า พาวิ่งพี่น้องคุณแม็กพาวิ่ง พาคุณแม็กมากินน้
How old? Is it a boy or a girl? He's a boy, 8 years old. 8 years old. He looks like a puppy.
เราเจอเพื่อนเยอะเลย
Yeah.
มากินน้ำพาคุณแม็กมากินน้ำ
Good condition though.
เริ่มร้อนแต่มันก็ยังมีลมทะเลอ่ะ ร้อนแต่มีลมเด้อพี่น้องเอาหมวกแม็กอยากอยู่ในลม <laughs> เหรอ เราก็จะเดิน ขึ้นถนนมา เนี่ยสะพานที่เราข้ามมาเมื่อกี้นี้ บ้านเมืองเขาสวยงามอีหลีนี่นะ ก็ได้เว้าเล่นได้พี่น้องเอ้ย นะ เราเดินมาบนถนนนี้เพื่อจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อคนเดินเด้อพี่น้อง ขึ้นมาบนนี้เพื่อจะได้ไปเดินอีกฝั่งเด้อพี่น้องเด้อ ยายแมวมาเดินเจออะไรนี่ สระว่ายน้ำจ้ะพี่น้อง สวยเลยอ่ะ คิดว่าต้องเสียเงินเสียงลูกสาวอ่ะ แม่ก็มาได้ทุกสถานการณ์เลยเนี่ย ทั้งถนนคนเดิน ทั้งชมวิว โอ้ยอย่างแม่นว่าไฮโซค่ะคุณแม่ข่อยนี่ก็ได้ ตอนนี้เราก็เดินมาอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง เพื่อเราจะเดินกลับวนไปอีกทางหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อถ่ายให้ดูด้วยจ้า มาทางนี้ก็มี park มีบ้าน มี park จ้ะพี่น้องเอ้ยจักรบาลอะไรก็มีธงด้านนะ ของรัฐบาลมั้งในสักหลังบ่พี่น้อง มอง ocean เด้อ มีแต่บ้านสวยๆพี่น้องเอ้ยอยู่แถว ทะเลนี่ ทางนี้ก็จะมีเรือยอชต์ว่าซ่านมาทางนี้ก็สิเป็นบ้านคนรวยเด้อพี่น้องเด้อนี่ ถ่ายมาให้ดูจ้า จอดตรงนี้ แล้วยังก็ซื้อบ้านตรงนี้จักหลังเนาะจ้า ให้คุณแม็กได้กินน้ำ ชอบใจจังเลยมีหมา มีที่ให้หมากินน้ำนี่ อิ่มหรอบอลูกนี้บ้าง สวยจ้ะพี่น้อง เขาก็จะมีทรายไว้แบบ ชัดเจน คนกับจักรยานเด้อพี่น้องเด้อถึงจะเป็นถนนใหญ่ก็ช่างมัน เมืองก็สวยงามพี่น้องเฮ้ย นะ อ๋อ แล้วเราก็จะมีเรือจอดอยู่หน้าบ้านอย่างนี้เนาะ คือสิมีความสุขแต่พี่น้องเอ้ย มีเรือจอดอยู่จังซี่เนาะ คือสิมีความสุขเนาะพี่น้องสวยๆพี่น้อง สวยเลยอ่ะ หันมาก็จะเป็นนี่ เป็นเรือจอด สวยไหมพี่น้อง สวยเนาะ ดูเศรษฐีเขาพายเรือเล่นได้แบบนี้สักคนละหลังเนาะพี่น้องเนาะ ได้แบบนี้สักคนละหลังเนาะ แล้วก็ อยู่ติดทะเลแบบเนี้ย โอ้คุณแม็กทำอะไรคุณแม็กพี่น้องเบิ้ง โอ้ยเป็นตา มีความสุขเนาะเศรษฐี เศรษฐี ก็อยู่บ้านใหญ่โตพี่น้องเอ้ยเดินมาจากฝั่งทางโน้นด้วยนะ เราเดินมาจากฝั่งทางโน้น ข้ามสะพานมาถึงฝั่งตรงนี้พี่น้อง นี่น่าจะมีหอยมีปูเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง กั้นเขื่อน ฝั่งในเมืองพี่น้องฝั่งในเมืองขยายให้เบิ่งเด้อก็อยู่ไม่ไกลจากซิดนีย์เด้อเนี่ย ถ่ายโดยรวมเด้อมันก็ไม่ไกลจากเมืองซิดนีย์พี่น้องเอ้ย ไม่ไกลจากซิดนีย์เลยจ้า บ้านอยู่แถวนี้ก็ยังว่าแม่นมีบุญนะพี่น้องเนาะ ถามเราพี่น้อง <laughs> คุณแม็กเหนื่อยนั่งเลย <laughs> เหนื่อยด้วยนั่นนะ ดิ้งลูกดิ้งกินพี่น้องเขาก็บอกกินได้คุณแม็กนะต้องล้างอ่างให้เพิ่นก่อนเด้อเพิ่นสิได้กินน้ำพี่น้องเอ้ย มีดินทรายเพิ่นก็บอกกินได้คุณแม็กนะกินละ นั่น ที่ว่าอาร์ตบ่ล่ะเนี่ย ถ้าบ่ล้างให้เพิ่นเพิ่นบ่กินนะนั่นน่ะ โอ้ยคักอยู่เด้คุณแม็กนะ ต้องล้างอ่างให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย มันอ่างมีดินพี่น้องเขาบอกกินมันมีทรายอยู่ในนั้น ต้องล้างให้เขาก่อนเด้นี่ พี่น้องนกเป็ดน้ำ ธรรมชาติธรรมชาติเด้อถ้าได้อยู่แถวนี้นะมาเดินทุกวันนะ หุ่นดีทั้งคนทั้งหมาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย มันเป็นป่า โกงกางนะเนี่ย ว่ามันมีปูนะเนี่ย พี่น้องมีปูแน่ๆเลยเอ้านี่ไง มันมีปูจริงนะเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าอย่างนั้นแหละอ่านไม่ออกแต่ก็คิดว่าใช่นะจ๊ะ ถ้าบ้านเราเขาก็เรียกป่ากงกองกงกาม พี่น้องเบิ้งเนี่ย มาถ่ายเบิ้งชัดๆได้นี่ คุณนะ คือสิมีทั้งทะเล การเดินละแต่ไกลมากเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อจะข้ามมาอีกฝั่งเด้อพี่น้องพี่น้อง วัดหลุมวัด สวยสวยพี่น้องเขาปลูกไว้ อันนี้คือถนนคนเดินเด้อพี่น้อง มองเห็นทะเล มองเห็นน้ำ คนเดินออกกำลังกาย คือมีความสุขแท้คนออสเตรเลียนี่ คุณแม็กจะกินน้ำรอบที่สี่แล้วพี่น้อง กินไหม ไปเบิ่งจ้ะ ที่ยายแมวมาเดินอยู่ตรงนี้เด้อ คุณภาพชีวิตคนออสเตรเลียนี่จังแม่นดีเนาะพี่น้องเนาะ มีวิวสวยๆเดินออกกำลังกายพี่น้องเอ้ยชีวิตก็ดีคักเด้พี่น้อง เหนื่อยจ้า คุณแม็กเหนื่อย ร้อนด้วยเหนื่อยด้วย คุณแม็กเหนื่อยจ้า ขอจบคลิปไว้ตรงนี้ด้วยจ้าเด้อพี่น้องคุณแม็กเหนื่อย ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กดเป็นกำลังใจ ติดตามช่องยายแมวปากแดงปากแดงด้วยเด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้าหลักมากมายทุกคนเด้อจ้าเด้อบายบายจ้าสวัสดีจ้าจุ๊บจุ๊บจ้า ดีใจดีใจโอ้ดีใจ แม่รออยู่ตรงนี้เนาะ ใหญ่เลยนะ
โอเค
อยู่เฉยไม่เป็นเลยนะ เนี่ยเขาก็จะแบ่งโซนให้พวกขี่จักรยานเด้อพี่น้องเด้อ ถนนคนขี่จักรยาน กินน้ำค่ะ เริ่มร้อนแต่มันก็ยังมีลมทะเลอ่ะ ร้อน กินน้ำอีกแล้วจ้ะคุณแม็กคุณแม็กหิวน้ำอ๋ออยู่ <laughs> อ๋อก็มีให้หมากินทั้งคนทั้งหมา
ดีจังเลยอ่ะ
น้ำเนาะลูกเนาะ <laughs> สวยงามพี่น้องเอ้ย นะ มีไฟอยู่ในนั้น ต้องล้างให้เขาก่อนด้วยนี่ มีไฟอยู่ในนั้น เด้อพี่น้องเด้อมันไกลแล้วเดี๋ยวสิเบื่อกันเด้อพี่น้อง ชอบกดไลค์ใช้เด้อหลักมากมายทุกคนจ้าสวัสดี
ยายแมวเนี่ยเด้อจ้ะ
คลิปไว้ตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วอย่าลืมกดเป็นกำลังใจ ให้ช่องยายแมวปากแดงด้วยเด้อ